สวัสดีครับผมประสิทธิ์นะครับที่ปรึกษาการขายฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับ วันนี้เรียวๆเลยนะครับสดๆเอารถมาส่งให้กับคุณลูกค้านะครับที่ตำบลหาดในทอนนะครับอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตนะครับถึงเมื่อเช้านี้เองนะครับ เป็นรุ่น XL Plus ราคาตัวรถจะอยู่ที่ 700,000 กับ 9,000 บาทนะครับ ก็ตอนนี้จัดโปรโมชั่นเหลือราคารถเพียง 599,000 บาทเท่ากับคุณลูกค้าได้รับส่วนลด 110,000 บาทเลยนะครับหรือลูกค้าจะเอาส่วนลดก้อนนี้ไปช่วยในการดาวก็ได้นะครับแต่คันนี้ด้วยราคาพิเศษนะครับ599จำนวนจำกัดนะครับเหลือไม่กี่สีสนใจรายละเอียดทักมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมไปไล่ดูรายละเอียดให้นะครับ สวัสดีครับวันนี้ผมมาส่งรถรุ่น XL Plus นะครับเป็นกระบะยกสูงราคาตัวรถอยู่ที่ 700,000 กับ 9,000 บาทนะครับตอนนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษเลยนะครับส่วนลด 110,000 บาทเหลือราคารถเพียง 599,000 บาท จัดโปรโมชั่นตามนี้เลยนะครับรถมีจำนวนจำกัดนะครับเหลือน่าจะเหลือสีขาวกับสีบรอนซ์เงินนะครับ คันนี้มาส่งให้กับคุณลูกค้าที่บ้านเลยนะครับตำบลในทอนนะครับ อำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตเลยนะครับ สำหรับด้านหน้าผมมีการเปลี่ยนกระจังหน้าให้นะครับเป็นกระจังหน้าสี two-tone นะครับเป็นตัวอักษรฟอร์ด สี two-tone นี้ลูกค้าไม่ชอบก็ทำสีอื่นได้นะครับอย่างคันนี้ทำเป็นสีดำขอบแดงพร้อมไฟ LED 3 ดวงนะครับ สำหรับรุ่น XL Plus นะครับด้านหน้าก็มีไฟหน้าออโต้นะครับกุญแจรีโมทแล้วนะครับ ได้เป็นรุ่นยกสูง ล้อแม็ก 16 นะครับเป็นแม็กอลูมิเนียมอลลอย ลาย 6 ก้านคู่นะครับ ส่วนยางก็จะเป็นตัวยาง Bridgestone นะครับ สเปคยางเนี่ยจะเป็น 255 70 R16 นะครับได้บันไดข้างมาพร้อมได้คิ้วล้อขนาด 3 นิ้วพร้อมนะครับ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างพร้อมนะครับมีการติดสติกเกอร์ด้านข้างให้กับคุณลูกค้าด้วยเลือกแบบเลือกลายได้ด้วยนะครับ ติดฟิล์มเซรามิกให้กับคุณลูกค้าพร้อมใช้งานเลือกระดับความเข้มได้ ติดกันสาดประตูให้กับคุณลูกค้านะครับ คันนี้เพิ่งมาถึงเมื่อเช้านะครับ ส่งรถให้กับคุณลูกค้าที่บ้านลูกค้าเลยนะครับ แถวหาดในทอนนะครับ จังหวัดภูเก็ต ส่งฟรีนะครับ บริการจัดไฟแนนซ์ก็ถึงบ้านฟรีด้วยนะครับ แล้วก็มีส่งรถให้ถึงบ้านฟรี นะครับ ตอนนี้ราคาพิเศษ 599,000 บาทนะครับ หรือคุณลูกค้าจะเอาส่วนลด ที่ผมให้ในส่วนลดราคารถไปลดในเงินดาวน์หรือไปเพิ่มในเงินดาวน์ก็ได้นะครับ ได้กุญแจรีโมทนะครับ ภายในเป็นเบาะผ้านะครับ หน้าจอนะครับตัวหน้าจอเดี๋ยวไปดูหน้าจอกัน นะ กุญแจที่ให้ก็จะเป็นกุญแจรีโมทนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ภายในเป็นเบาะผ้านะครับ ภายในเป็นเบาะผ้านะครับ หน้าจอเป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนแล้วด้วยนะครับจอเรือนใหม่ก็จะเป็นจอสี เมนูภาษาไทย พวงมาลัยไฟฟ้าแล้วนะครับ เปิดแคปได้ด้วยนะครับ เบาะแคปก็มีให้นะครับ กว้างนะครับ มีพื้นที่วางขาค่อนข้างเยอะ สูงโปร่งไม่อึดอัดนะครับ สนใจรายละเอียดแคมเปญพิเศษนี้ทักมาได้เลยนะครับ ครับสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนสนใจรายละเอียดแคมเปญของตัว 599 คันนี้นะครับ หรือว่าแคมเปญดาวน์ต่ำดอกเบี้ย ศูนย์ก็มีนะครับ ก็สนใจรายละเอียด โทรหาผมได้เลยนะครับ ผมประสิทธิ์โปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับ 0996265262 หรือจะเป็น ID Line นะครับ PRASIT 0996265262 ช่องทาง YouTube นะครับโปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับ ก็บันทึกเบอร์โทรน่าจะขึ้นไลน์อยู่แล้วนะครับ แล้วก็โทรมาสอบถามเรื่องรายละเอียดแคมเปญโทรมาสอบถามเรื่องรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับ ผมมีบริการจัดไฟแนนซ์และส่งบ้านฟรีด้วยนะครับ คันนี้ครับ 599 แถม แบบคันนี้เลย แล้วก็ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งให้ด้วยนะครับ ก็โทรมารายละเอียดได้เลยนะครับ รถมีจำนวนจำกัดใกล้หมดแล้ว น่าจะเหลือสีขาวสีบรอนซ์เงินนะครับ แล้วก็สีดำอีกนิดหน่อย โทรมาได้เลยนะครับ ตอนนี้ ขอบพระคุณมากครับ สำหรับคลิปหน้ามีรุ่นไหนนำมาแนะนำหรือว่าแคมเปญไหนเด็ดๆโดนๆผมจะนำมาแนะนำให้เรื่อยๆครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ